โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนโจทย์แนวนี้กัน โจทย์แนวนี้ โจทย์แนวนี้คือโจทย์อะไร โจทย์แนวนี้เขาเรียกว่าโจทย์ if clause อะไรคือ if clause if คือถ้า clause คือประโยค ประโยคของถ้า จริงๆแล้วเนี่ย ประโยคของถ้าเนี่ยจะมีหลายประเภทมาก จะมีเยอะมาก แต่พี่แบ่งที่พี่นำมาเนี่ยคือ3แบบ เพราะว่าในการเตรียมตัวสอบนายสิบเนี่ย มันออกแค่ 3 แบบนี้เท่านั้น โอเค มาดูแบบที่ 1 กัน แบบที่ 1 คือเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกัน และเป็นเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจริง ยังไง เช่น ถ้าฝนตกฉันจะเปียก เป็นเหตุเป็นผลไหม ถ้าฝนตกฉันจะเปียก และคาดว่าจะเกิดขึ้นได้จริง โอเค ถ้าแบบที่ 1 ถ้าแบบที่ 2 คือเหตุการณ์ที่ไม่เป็นความจริงในปัจจุบันแหละ และจะไม่เกิดขึ้นในอนาคต เช่นยังไง เช่น ถ้าฝนหยุดตก ฉันจะไปหาเธอ ตอนนี้หยุดตกยัง ยัง ไม่เป็นความจริงในปัจจุบัน และคาดว่าจะไม่เป็นจริงในอนาคต โอเค อันนี้คือแบบที่ 2 แบบที่ 3 คือเหตุการณ์ที่แสดงเงื่อนไขในอดีตที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ในปัจจุบัน เช่น ถ้าฉันเป็นเธอนะ ฉันจะทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ซึ่งมันไม่สามารถเป็นจริงได้ อันนี้คือถ้าแบบที่ 3 โอเค มาดูกัน ถ้าแบบที่ 1 วิธีการจำถ้าแบบที่ 1 คือ if he come I will go โอเค if he come I will go วิธีการจำถ้าแบบที่ 2 คือ if he came I would go จำถ้าแบบที่ 3 คือ if he had come I would have gone โอเค อะไรคือ if he come I will go if he came I would go if he had come I would have gone อะไรคือพวกนี้ มาดูวิธีการใช้กัน เช่น อ่ะ ดูจากโจทย์ข้อนี้เลยแล้วกัน วิธีการดูคือ if he จุดจุดจุด I would have gone เหมือนข้อไหน เหมือนข้อนี้ไหม If he จุดจุดจุด I would have gone gone นี่คือ verb ช่อง 3 นะ แต่วิธีการจำก็คือแบบนี้ แต่ gone เนี่ยคือ verb ช่อง 3 โอเค เห็นปะมันตรงกับหลักนี้ไหม If he จุดจุดจุด I would have gone I would have gone แปลว่าด้านหน้ามันก็คือ if he had come อันไหนมีคำว่า had come บ้าง อันนี้คือ if he he คือประธาน นี่คือประธาน if คือ subject นะ เอ้ย he คือ subject นะ If he come if he had ข้อไหนมี had บ้าง had come ข้อนี้ใช่ไหม ก็เลยตอบนี้ เห็นปะคือเอาง่ายๆเลยก็คือ if ก็คือ if he ก็คือ subject had had ก็คือ had come ก็คือ verb ช่อง 3 I would ก็คือ I คือ subject would ก็คือ would have ก็คือ have gone gone คือ verb ช่อง 3 โอเค มาดูนี้ if คือ if he คือ subject came ก็คือ verb ช่อง 2 I ก็คือ subject would ก็คือ would go ก็คือ verb ช่อง 1 If he come if ก็คือ if he ก็คือ subject come come เนี่ยจะเป็น verb ช่อง 1 นะ ไม่ใช่ verb ช่อง 3 come มันจะผัน 3 ช่องก็คือ come came come อันนี้คือ verb ช่อง 1 นะ I will go ก็คือ verb infinitive go ก็คือ verb infinitive หรือ verb ช่อง 1 โอเค เราต้องท่องตัวนี้ให้ได้ ท่องยังไงก็เช่น If he come I will go. If he came I would go. If he had come I would have gone. เราท่องได้แล้ว เราลองมาทำโจทย์ เป็นแบบเดียวกันเลย ลองมาทำโจทย์ เช่น เหมือนข้อหนึ่งเนี่ย ให้ทุกคนทำไปก่อนเลย แล้วก็ค่อยมาเช็คกันว่าเหมือนกันไหม โอเค มาดู If he had come อันนี้เป็น verb ช่อง 3 นะ If he had come I would have gone ใช่ไหม ที่เราท่องกันมา If he had come I would have gone. I นี่เรามี I would would ไหน would นี่ไง would have have นี่ไง have gone นี่ไง ก็เลยตอบข้อนี้ เห็นไหม10 วิจริงไหม แบบที่บอกใน TikTok เร็วไหม โอเค มาดูข้อ 2 กัน If he come ที่เราท่องก็คือ I will go ใช่ไหม will ก็คือ will go ก็คือ verb ช่อง 1 will นี่ไง will go คือ verb ช่อง 1 โอเค ได้คำตอบแล้ว ตอบนี้ เห็นปะมันไม่ยากเลย ถ้าเราท่องตัวนี้ได้ แล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง if clause วิธีการดูถ้าเราเห็น if ปุ๊บ if ปุ๊บ เราคิดไว้เลยว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็น if clause เราก็แบบลองดู choice ลองดู choice ปุ๊บ แล้วก็แบบลองดูว่าลองท่องดูว่า if he come I will go เอ้า นี่ไง I will go ตอบเลย มาดูข้อที่ 3 กัน if he จุดจุดจุด I would go if เราจำได้ I would go นี่ก็ต้องเป็น if he came came คืออะไร verb ช่องสองข้อไหนคือ verb ช่องสองบ้าง นี่ไง ก็ตอบ C เห็นปะง่ายปะมาข้อต่อไปกัน เนี่ย10วิไหม บางทีถ้าคนที่ชำนาญไม่ถึง10วิด้วยซ้ำโอเค มาดู if he had come I would have gone เห็นปะได้คำตอบ มาข้อ 5 กัน If he came I นี่คือ I would ใช่ไหม I would go นี่คือ would นี่คือ go แสดงว่าตอบข้อนี้ เห็นปะมาดูข้อต่อไปกัน If he come นี่ไง if he come I will go หา will นี่ will go เห็นปะตอบเลย ง่ายไหม มันเป็นข้อที่สมควรทำได้อะเพราะว่าพอเรารู้หลักปุ๊บ มันง่ายมากเห็นไหม มาดูข้อ 7 กัน If he came I would go นี่ไง would go ตอบ เห็นไหม ข้อ 7 แล้วแป๊บเดียว 10 ข้อ มาดู ข้อต่อไป If he จุดจุดจุด I would go if he come I will go if he came I would go I would go แปลว่า came came คือ verb ช่องสองป่ะ came คือ verb ช่องสองนี่ไง verb ช่องสองตอบเลย ง่ายไหม มาข้อ 9 แล้ว If he จุดจุดจุด I will go if he come come คือ verb ช่องหนึ่ง I will go เห็นปะโอเค มาดูกัน ข้อนี้ come อ่ะคือ verb ช่องหนึ่งซึ่งมันมีสอง มันมีสอง choice ประธานเป็นพหู verb ไม่ต้องเติมอะไร นี่ไง ตอบ เห็นปะ มาดูข้อที่ 10 กัน ข้อที่ 10 If he จุดจุดจุด I would have gone. If he had come, I would have gone ใช่ไหมที่จำที่ท่องกัน If he คือ subject had คือ had come come คือ verb ช่อง 3 โอเค หา had ก่อนนี่ไง had verb ช่อง 3 เอานี่ได้ตอบ เห็นปะ10 วิไหม ถ้าเจอโจทย์แนวเนี้ย10 วิไหม10 วิ บางทีอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำที่ลงใน TikTok โอเค แล้วมันออกไม่เกินอันนี้ด้วย แค่จำหลักแค่นี้แหละ แล้วมันออกไม่เกินอันเนี้ย โอเค ก็วันนี้ก็ขอไว้แค่นี้แล้วกัน โอเคครับ